ก็ดีเฮือนก็ดี มันเป็นเรือนกาย คันเฮาสิพิจารณาตามหลักธรรมเนี่ยเรือนกาย นี่โรงครัวนี่ก็เรือนกาย กุฏิก็เรือนกาย เบิดวัดนี่เรียกว่าเรือนกายซะ <coughs> บัดนี้เบิ่งเข้ามาเรือนกายแต่ละคนละคนบัดนี้ก็บ่ต่างกันอย่างกับอยู่วัดอยู่เฮือน แม่นตัว คันอยู่เฮือนน่ะมีหยังแน่เฮ็ดเฮือนแล้วนะ มีหม่องนอน มีหม้องครัวมีเฮือนครัว หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเราก็มีหม่องล้างถ้วยล้างหม้อ หม่องนึ่งข้าว ไล่ไปมันเบิดสุอย่างสุดท้าย มีฮอดหม่องถ่าย เงิดบ่ <laughs> คันว่าเรื่องร่างกายของคนเฮานะ มีหม่องถ่ายเบิ่งแน่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านอยู่วัดอยู่ว่ากะแต่เฮาก็มี3ห้องแรกๆอยู่หม่องนี่เนาะ มันหนาโรงครัวนี่ ใส่ทั้งพระทั้งโยมบ่เป็นหยังได้เหรอ ก็ใส่ได้อยู่ใส่น้ำกันแซวแซวอยู่ <laughs> จังสินะ บัดแล้วจังค่อยขยายออกขยายออก <coughs> อันนี้คันบอกเข้ามาหาเรือนกายคือร่างกายของคนเฮา มีเบิดสุอย่างคือกัน มีตา มีหู มีจมูก น่าอัศจรรย์บ่ โลกก็ดีเป็นตะเบิงตะเบิงขะเบิงคักๆนะจักผู้ใดสร้างให้ยังวะ อยู่ในท้องแม่นะ หลดมีตา จักผู้ใดเป็นผู้เอามาให้เพิ่น เงิดบ่ แล้วก็มีหู แล้วก็ ออกมาจากหัวเฮาเนี่ยบางแน่ จักผู้ใดเป็นผู้แต่งให้ยังวะ แล้วก็ยังมีจมูกมีดังอีกลมเพิ่นไหลออกไหลเข้าเงิดบ่ เราเข้าไปหอดทางในพอหอดปอดหอดหยังเราไปเบิด และยังมีปากอีก และต่อมาจะมีแขวอีกบัดนี้ บัดออกมาแล้วจะมีแขว ใครมีแต่อยู่ในท้องแม่คือสิหยุ่งอยู่หลวงตาว่า จะแม่นธรรมชาตินี่ก็จัดสรรให้ดีอีหลียังว่า อยู่ในท้องแม่บ่ก็บ่มีแขว บัดออกมาแล้วเราจะค่อยโป่งขึ้นโป่งขึ้น จังครบจังสินะพอได้ยำเข่า ยำหั่นยำนี่บัดนี้ แล้วก็มีลิ้นนี่จักผู้ใดไปเฮ็ดให้ ลิ้นก็ดีแม่ รถทำไมก็มี หม่องกินข้าวไหลลงไปหอดท้องมีกระเพาะอาหารมีลำไส้รถ ว้ายเป็นตาอัศจรรย์อีหลียังวะ แล้วก็มีมือบัดนี้ มีมือซ้ายแล้วก็มือขวา แล้วก็มีเล็บเบิ่งแน่ บัดนี้ก็มีแข้งมีขา ก็มีตีนนำ จักผู้ใดเป็นผู้ปั้นให้บ่ละอยู่ในหั่น รถปงออกปงออกแตกออกแตกออกแตกออกรถ เป็นไปตาม ธรรมชาติ รถมี ตีนซ้ายมีตีนขวามีแข้งมีหัวเข่ามีกระดูก รถครบเบิดสุอย่าง เว้ามานี่บ่ได้เบิดได้ว่าครบเบิดสุอย่าง ยังมีหม่องออกอีก เงิดบ่ มีทวารเบา คันบ่ได้สร้างมาสิได้เป็นผู้ชายก็เป็นแบบนึง คันสิเป็นแม่หญิงก็เป็นอีกแบบนึง แล้วก็มีทวารหนัก ห่วยเรามีรถหม่องเก็บยังว่าแม่นห้องส้วมเอารถยังว่าเห็นบ่ อยู่เฮือนเฮาก็มีส้วม อยู่ในท้องก็มีส้วม เบิ่งจังซี่เบิ่งร่างกายเฮา มันสิเห็นชัด ว่าโอ้บ่ต่างอีหยังกัน บัดนี้ เมื่อมันเป็นจังซี่แล้วบัดนี้มันก็น่าอัศจรรย์ เพราะว่าคันเฮาคิดเบิ่งแล้วแม่ก็บ่ได้แต่งให้ อยู่ในท้อง พ่อก็บ่ได้แต่งให้ แต่ว่าเป็นโดยธรรมชาติอีหลี เพราะฉะนั้นพญาจิตตราชเนี่ยกับอมาตย์ฝ่ายบาปฝ่ายบุญมาเข้าท้องแม่ลดโอ้ยจะแม่น สิเป็นแนวใดนั่นขึ้นอยู่ที่บุญกรรม บาปกรรม ของแต่ละคน พ่อก็บ่ได้เฮ็ดให้แม่ก็บ่ได้เฮ็ดให้ เติบโตขึ้นมาสิเป็นจังซั่นจังซี่ แนวใดต่างๆสิงามบ่งามอิหยังต่างๆทั้งหมด ที่เป็นแม่ยิ่งผู้ชาย กฎแห่งกรรมเป็นผู้จัดสรรให้ เห็นบ่ เพิ่นว่ากฎแห่งกรรม คันผู้ใดสร้างกรรมดีมา สร้างบุญร่วมกับผู้ใดมาก็ไปเกิดนำผู้นั้นวงตระกูลนั้น กรรมจัดสรรให้เลยเลือกบ่ได้ แวบเดียวฮอดเลย เห็นบ่ คันจากสวรรค์ปุ๊บก็แวบเข้าโลด จังซี่นะ เมื่อเข้ามาแล้วมันนี่กรรมที่แต่ละคนสร้างไว้นะมันก็ผลิตให้ รถมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีทุกสิ่งทุกส่วน คันบุญมาก โปรดจัดสรรให้ดีเบิดสุอย่าง พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงแสดงไว้ว่า ทุกคนไม่มีสิทธิ์ ในชีวิตของคนอื่น และไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของตนเอง ไม่มีเลย เห็นบ่ คันเว้าให้มันชัดเจนก็คือสภาวะ ความมีความเป็นเองของมัน จะว่าโทษผู้ใด ก็บ่ได้ มันเป็นเองของมันทั้งเบิด ลูกหลานผู้ใดก็สร้างเบิดโลกชาติใดภาษาใดก็ตาม ดีย้อนบุญ ที่บ่ดีก็ย้อนบาป เว้าสรุปซะ แต่ว่า โลกของเฮานี่เป็นโลกแห่งการศึกษา เป็นโลกแห่งการพัฒนาชีวิต สามารถปรับปรุงชีวิตของตนเองให้เจริญขึ้นได้ เพิ่มเติมเสริมบุญเสริมกุศล บำเพ็ญบารมีให้พิญโยสูงยิ่งขึ้นไปตามลำดับได้ นี่คือโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์นี่จึงเป็นโลกที่สมควรมากแม้มันจะแก่เจ็บป่วยตายพลัดพราก แต่มันได้ประโยชน์มากจริงๆไปเป็นเทวดาก็บ่ได้เสวยบุญ ดีเด้บ่แม่นบ่ดีแต่ว่าเสวยบุญ คันเบิดบุญตอนนั้นแล้วกะตกจากสวรรค์ไปไสกันแล้วแต่กรรมที่จัดสรรให้ แต่ว่าโลกมนุษย์ของเฮานี่มาแล้วมันได้ทำประโยชน์หนึ่งประโยชน์ตน สองประโยชน์ผู้อื่นเห็นบ่ที่เฮาเฮ็ดกันอยู่คู่มื้อนี่ ประโยชน์ตนก็คือกระโตเฮา ประโยชน์ผู้อื่นก็คือพ่อคือแม่สามีภรรยาบุตรธิดาพี่ญาติพี่น้อง ตลอดทั้งประเทศชาติบ้านเมืองบวรพุทธศาสนา ได้ทั้งประโยชน์ตนได้ทั้งประโยชน์ผู้อื่น โลกมนุษย์นี่เป็นโลก ควรมาอีหลี แม้มันจะแก่เจ็บป่วยตายตามธรรมชาติของมัน คันโลกมนุษย์ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายนั้น พระพุทธเจ้าก็บ่ได้มาตรัสรู้ เห็นบ่ คันศึกษาเบิ่งคักๆล่ะ บ่ได้มาตรัสรู้เลย พระองค์ไปเป็นเทวดาจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาสร้างบุญล่ะไปเป็นเทวดา พระองค์เสวยบุญ มาสู่โลกมนุษย์ก็มาบำเพ็ญ ทานบารมีสัมปันโนเห็นบ่เฮาสวด ศีลบารมีสัมปันโนเนกขัมมบารมีสัมปันโนเป็นต้น บำเพ็ญบารมีแล้วล่ะกะ พระองค์ก็เห็นผู้นั้นแก่ผู้นี้เจ็บผู้นี้ป่วยผู้นั้นตายมันก็เลยเป็นข้อคิด บัดนี้ก็มาเบิ่งพระองค์ก็ทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งป่วยแล้วก็ในที่สุดต้องตาย พระองค์ก็ได้สติได้ปัญญา มาทุกภพทุกชาติมาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้มโลกมนุษย์ มันดีจังสิ เพราะฉะนั้นมันสิเป็นจังไดก็แล้วแต่มันสิแก่มันสิเจ็บมันสิป่วยแต่แล้วแต่มึงโลด บ่ต้องไปเป็นทุกข์นำผู้ใด เว้าย้ำอีก ดูแลกันเต็มที่มันเป็นบุญ ดูแลพ่อดูแลแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ดูแลกันก็ดีเป็นบุญเป็นกุศล สรุปลงสั้นๆว่าโลกมนุษย์นี่เป็นโลกสิควรมาอีหลี มาสร้างบุญสร้างกุศลบำเพ็ญบารมีธรรม ลดได้ประโยชน์ โอกาสพ้นทุกข์ได้เพราะเหตุนี้ แต่ว่า โลกมันบ่คือเนาะ บ่คือกันปานใด บางคนก็มาสร้างบาปโพดอีหลี จากมนุษย์ไปใส่อเวจีมหานรกก็มี เห็นบ่ อเวจีมหานรกเงิดบ่บ่แม่นนรกซื่อๆเด้ คันขาพ่อขาแม่แล้วก็ ขาพระอรหันต์นี่ต่างๆนี่แม่นเบิดเด้ จากมนุษย์ไปใส่อเวจีมหานรกโดยส่วนเดียว ใส่กรรมอยู่หั่น โอ้ยจักเท่าใดภพเท่าใดชาติเท่าใดกัปเท่าใดกันพุ่นแล้ว เป็นต้นจังสินะเพราะฉะนั้นโลกมนุษย์เฮา หลวงตาว่ามาแล้วเฮามีโอกาสในท่านรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานี่โอ้ยหลวงตาเลยอิ่มใจนำโดยเฉพาะครูบาอาจารย์เพิ่นได้บวช ทดแทนคุณของพ่อของแม่ของผู้มีคุณทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็จรรโลงบวรพุทธศาสนา มีโอกาส ศึกษาเล่าเรียนด้วยภาคเพียรปฏิบัติด้วย แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ บวรพุทธศาสนา เผยแผ่หลักธรรมให้เข้าถึงจิตใจของชาวโลก โอ้ยหลวงตาหลวงอิ่มใจยังวะ เนาะจะว่าหลวงตาว่าเอาหน่อยก็บ่เป็นหยัง ให้เพิ่นไปสะดวกจังน้อยเนี่ยว่าซั่น หลวงตาว่า จังสินะหมู่บ้านเพิ่นก็เลยไปสะดอกโบกเขามาหาหม่องนี่เนาะ เข้าใจตัวเนาะ เด้อในท็อปเด้อ วันที่27ก็มาดอกบ่ได้ไปดน พอวันที่28แต่มันมีงานมีการหลายอย่างอยู่จังซี่นะเพราะฉะนั้นหลวงตาปารมาเนาะ ก็ขออนุโมทนาสั้นๆบัดนี้ หมู่บ้านหลวงตาก็ไปหาหมอที่ทอบผ้าไป ทันตแพทย์หญิงถวิน พันพิบูล ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลหัวตะพาน เมื่อหันหมออัญชลีประสานเพิ่นก็มาเบิ่งหลวงตาอยู่ คลินิกเฮานี่ แขว หลวงตากับกัมมุนาวัตติโลโกกัดแขวเสแต่ผู้หันผู้นี้ เอาไปเอามาลดเกือบเบิดเลยยังหน่อยๆนึงแม่เงิดบ่ ใส่แขวปลอม <laughs> จะมาเป็นอย่างกันสูนมากกันได้ย่ำแขวหรือว่าคักกัดแขวกาดกาดเนี่ยแห้งคัก พูดนะ แต่ตีเมืองแล้วแล้วมันขี้โง่เนาะ กัดแขวใส่ผู้ใดซี้หน้าแล้วก็ด่าพร้อม คันเขาลบเหรอเพิ่นยิ้มใจ อิ่มใจเพิ่น ว่าเขาย่านเจ้าของเบิ่งนะ เราบ่คิดว่าเขาย่านหมาว่อแม่ ย่านหมาบ้า ย่านเสือไปจังซั่น <laughs> มันสิคูบหัว จังซี่นะ เพื่อจะได้คิด กับบัดอันนี้เพิ่นก็ดูแลเมื่อวานนี่หลวงตาไปเนาะเพิ่นก็เฮ็ดดีดียังวะ เฮ็ดดีอีหลีเพิ่นรักษารากฟันให้ยังวะอีก2 อาทิตย์นะหลวงตานะว่าซั่น อีก2 ครั้งอาทิตย์ละ1 ครั้งว่าซั่น เนาะอันนี้ก็ขออนุโมทนา สาธุการเนาะ และนอกจากนั้น <coughs> สร้างเตี้ยเนาะ พร้อมครอบครัวแม่จิ๋วแม่หยังทั้งเบิด หลวงตาวางโซลาร์เซลล์พ่วมสีแล้วนั่น ก็เลยโทรเอา ผมติดอันนั้นนี่แน่อยู่แต่หลวงตาย้ำหันนี่โอ้ยมาแต่เช้าซะละครับครับโลดเด้ ลูกหลวงตาก็ดีครับเติบ มาหอกเอาจากนี่ไปนี่ว่าซั่นโคตรขึ้นแล้วก็ถมเรียบร้อย หลวงตาเราคืดใหม่บัดนี้ มือใหม่มา โอ้ยไปทางหันก็บ่คักเลยปัญหามันมีปัญหามันเฮ็ดยากว่าซั่นหลวงตาว่า สิเอาสายไฟใหญ่ๆไปขึ้นใส่เสา ไฟฟ้า2 ต้น3 ต้น4 ต้นพุ่นน่ะจังสิฮอดหม้อแปลง หลวงตาเอ้าจังได๋ก็เฮ็ดใหม่ซะโทรไปหาเตี้ย ผมมาที่ไปหันซะก่อนจะสิไม่มาซะก่อนล่ะว่าแต่แล้วก็มาอีกแล้วก็ดี สร้างเตี้ยก็ดี เนาะกับลูกน้องเพิ่น มาขุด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 จนเรียบร้อย ขุดตัวเก่าขึ้นซะก่อนขวดตัวเก่าขึ้นแล้วก็ถม ไปขุดตัวใหม่ยังไปถมตัวใหม่จังซี่นะ อันเอารางวัลหลายประเดี๋ยวลาว่าซั่น ถวายเด้อหลวงตาเด้อพ่นน่ะโอ้ยสาธุนำเนาะสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ